สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้ามอเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐม นะครับ มารอเสี่ยสน นะครับ ก็เลย ยืนถ่าย รถบรรทุกหน่อยเขาจะว่าเราเป็นตำรวจหรือเปล่า มาแล้ว มาแล้ว เห็นแล้ว บอกเจ๊จ่อยกันมาแล้ว มาแล้ว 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 เสี่ยสนมาแล้ว ครับ มาแล้ว มาแล้ว รอมาเลย โอ้ คันใหม่ ยังรอเลยคันใหม่ โอ้ เท่มาก เดี๋ยวเราไปรีวิวทีหลัง อ่ะ โอ้ สวัสดีครับคนรอ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย เกรงใจแต่ว่ารถสะอาดจังเลย เออ เอา ไป ซื้อข้าวมาให้สุนด้วย โอ้ ขยับแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวมีดบาดมือ
นั่งได้เลยนะ
<laughs> นั่งข้างหลังจอย นั่งข้างหลังที่โตเธอ
นี่เสียค่ะ
โอ้ย ทำไมแรงแท้ ไม่นั่ง แล้วคันนี้รถมือแรกเลยเนาะ
เนี่ย
เนี่ย
มือแรกเลย
สนขับมาได้ถึงปีหรือยัง
ไม่ถึงอ่ะ
ยังไม่ถึง อ๋อ ที่เราเห็นประตูด้านซ้ายนี่คือซื้อมาเปลี่ยนใหม่
ใช่
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นรอย
ได้
นี่เราเปลี่ยนเป็นประตูเขานอก อ๋อ ผมรู้แล้ว เปิดประตูออกมาผมเห็น
เนี่ยจะพามาดูไอ้น้อยชีต้า
ฮะ
น้อยชีต้า
น้อยกีตาร์ไหน
ไอ้คันเก่าพวกไหนคันม่วงอ่ะ
เออ คันเขียวๆนะ
ครับ
เห็นแล้วเมื่อกี้ขับไป
ไม่ถึงพระนครเลยพี่
ใช่ไหม
เอาตัวมาจากพระนคร
อ๋อ นี่ครับ ซื้อข้าวมาฝากด้วย อู้บอกว่ามาถึงเหมาะนะ
ชาร์จแบตตรงนี้ชาร์จได้
มีที่เสียบด้วยกันได้สนก็มาเสียบตรงนี้ได้ นั่นแหละ ให้สนก็มาเสียบตรงนี้ได้
เออนั่นน่ะดิ
ตาม ตัวยากเหลือเกินพระเอกของเรา ก็จะเนี่ยผมไปนอนที่พนมทวนใช่ไหม ผมต้องตีจากพนมทวนกลับมา30 โลอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าวัดอะไรนะวัดแท่นเหรอ ไม่รู้ว่าวัดแท่นอยู่ตรงไหน เราก็จะมุ่งหน้าไปนู่นเลยครับ นครปฐม นี่คือรถคันใหม่ล่าสุดที่สน36ขับอยู่ ไม่เห็นมีป้ายเลยตรงนี้เหมือนเดิม
เออพี่ตามถึงไอ้นี่อย่างบางลานยัง ใช่เหรอ
รถใหญ่นะครับวิ่งเข้าในเมือง มาดูลีลาการวิ่งเข้าในเมืองของ มืออาชีพครับมืออาชีพ
เออเช้า GPS ยังไม่ตื่นอ่ะดิ
นี่3 ปี 3 ปีที่มาเจอกัน รถไม่เหมือนกันสักที
ไม่เหมือนกันแล้วครับ
3 ปีปีแรกสีเขียว เขียวดำ ที่สองปีที่สองสีแดง ปีที่สามมาหล่อจัดเลยสีตองอ่อนสีจี๊ดจ๊าดเลยคันนี้ สุดยอดมากครับ โอ้เสียงใช้ได้เลยอ่ะ นี่ คันนี้แรงกว่าคันแดงไหม
คันนั้นแรงกว่าพี่
คันนั้นแรงกว่า
ครับคันนั้นทำเยอะกว่า
คันแดงอ่ะ
ครับทำเยอะเลยเยอะเลย
คันไหนกระบะใหญ่กว่ากัน
คันนี้ใหญ่กว่าครับใหญ่
คันนี้ใหญ่กว่าอีก
ครับ
โอ้ ดูเลยโอ้สุดยอดเลย วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
วันหนึ่งอ่ะถ้าด่วนๆได้3ครับ
3 วันนั้นเห็นโพสต์บอกจะเอา4เที่ยวนี่ไปลงไหน
ถ้า ไม่ได้
ไม่ได้
เต็มที่ได้3ครับ
3เที่ยว ได้3เที่ยวครับวันหนึ่ง นี่คือเที่ยวแรก
นี่เที่ยวแรกครับ
ออกจากนู่นมา6 โมงเช้าหรือ
ใช่ครับ ก็เมื่อวานผมทราบวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ2พรุ่งนี้ก็ทราบก็แบบนี้ครับ
เอาวันนี้ทำไมได้2มันต่อคิวเขาเหรอ
ก็ เราอยู่คิวท้ายๆไง
อ๋อ
ไม่ได้คิวต้น
คิวท้ายๆก็คือตื่นแต่เช้าก็จริงแต่ว่าต้องรอคิว
ใช่ใช่ครับ
กี่คิวกว่าจะถึงเรา
10 กว่าคิว
โอ้โห
ประมาณ10
แมคโครกี่คัน
แมคโครตัก3ตัวครับ
โอ้ขนาด3ตัวนะนี่ วันนี้จะนั่งไปกับเสี่ยสนสัมภาษณ์ไปอย่างนี้แหละ สักหลายๆคลิป
โอ้โห
เพราะว่า
แรงกันบ้านอื่นเลย
โอ้
บ้านเองไม่แรง
FC นี่เรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้มาหาเสี่ยสนวันนี้มานั่งรถคันใหม่
พี่ต้องถ่าย
สปอร์ตไลท์ อย่างสวยเลย เนี่ยถ้าเราเห็นรถสปอร์ตไลท์เยอะๆสวยๆเนี่ยเวลาเราเข้ามานั่งมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย มันต้อง ย่อๆตัวนิดนึง คนนั่งข้างหลังนี่แทบจะเห็นเฉพาะไอเนี่ย JM คันนี้หล่อจัดเลยอะ ตั้งแต่เห็นสนขับรถมาคันนี้แหละเท่สุดละหล่อเนี่ยปัดน้ำฝนก็เป็น ปัดน้ำฝนก็ยังเป็นสแตนเลสเลย ชุบหมดเลยแล้วสั่งทำเองใช่ไหมนี่
ใช่ครับอันนี้ลูกพี่น่าจะเอาของแถมมาใส่ครับ
อ๋อนี่เขาเรียกของแท้เหรอ
แถมหมดเลย
โอ้โห สุดจัดเดี๋ยวผมจะรีวิวไปถึงที่เทก่อนจะรีวิว
คุณครับแต่
ร้านขายอะไรแต่งเอ้าเสียดุลอะไรแต่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ครับอันนี้สาขา2ครับ
อ๋อ
สาขาใหญ่อยู่ที่ทุกคอกครับ
พี่ดุลอะไรแต่งนะเมื่อกี้นะ
ใช่
ผมมอง
อดุล
แค่สาวๆไงเห็นสาวๆร้านแก
เพิ่งมาเปิดได้ไม่นานประมาณอาทิตย์
พี่ดุลอะไรแต่งครับเดี๋ยวมารีวิวให้แกหน่อย กลับมาจากนี่แหละ
เฮ้ยพี่ตั้มดูทางล่วงให้ผมอยู่เพื่อนมีป่ะ เอาอีกแล้วอยู่ครบ
ตลาดนัดคุณนายแม่ นครหลวงฟาร์ม
ที่ไหน
ก็จะตามเจอนะครับว่ารถเขาวิ่งอยู่เส้นไหนเรานี่วิ่งวนเลย เพราะว่าอำเภอท่ามะกาอำเภอ อะไรนะที่เราไปพนมทวนอ่ะรถเต็มเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ทีมงาน อะไรนะ ผมก็อ่านเมื่อกี้ผมก็อ่านป้ายรถเขาอยู่เต็มเลย เป็น ก่อนที่เราจะถึงอำเภอพนมทวนอ่ะจากกำแพงแสนไป มันจะมีโกดังใหญ่ๆเลย อยู่ซ้ายมือแล้วมีรถพ่วงจอดเต็มหน้าบ้านเลย ทีมงานอะไรนะ ของอะไรนะ โกเมืองการหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง
ที่อะไรพี่ที่บอกฟ้าไหม
ใช่
ที่บอกฟ้าซับริมครับ ซับริม ฟ้าใหญ่
ทีมงานที่มีรถพ่วงจอดหน้าบ้านเยอะๆ
ใช่
ทีมงานอะไรนะ
ซับริมซับริมซับริมจงเจริญ
สำลิบ ซับลิบซับลิบจงเจริญ แต่วันนี้เขาไม่วิ่งนะเห็นจอดเต็มหน้าบ้านเลย
ใช่ครับ
เจ้าก็สีไฟใส่บ่ค่ะ
ผมไว้รถ
ไหน ข้างไหน
ไปหมาบๆใจบ่งานแล้วบ่ค่ะ
อ๋อคนรู้จักกันใช่ไหมถ้ารู้จักกันเขาจะยกไฟใส่เหรอ เขาวิ่งสวนกันไปสวนกันมารู้จักกัน นี่ครับ อันนี้ก็เทแถวนี้ อันนี้ทรายมั้งนี่
ใช่ใช่
วิ่งทราย อ๋อกองสต็อก คอนกรีต เราวิ่งกี่กิโล
ไปเลยพี่เอ้ยพี่ตั้มประมาณกี่กิโลพี่80 90อ่ะ
ขาหนึ่งอ่ะ
ค่าเนื้อ90
โอ้ โหขาหนึ่ง90 โล ไปกับ180 โล วันหนึ่งได้3 เที่ยวสุดยอดมากเลย เนี่ยกลับมานี่เที่ยงเลยนะ
เที่ยงเลยเที่ยงเลยพี่เที่ยงแล้ว
แล้วก็เที่ยวที่2นี่ก็คงจะประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะ ได้ไหม
ไม่ถึงประมาณ บ่าย3 โมง2 โมง บ่าย2 โมง
ถ้าเมื่อคืนนี้ก็คือได้3 เที่ยวใช่ไหมที่โทรหากำลังจะเข้าบ่อ
ครับ ครับครับ
อ๋อนั่นเที่ยวที่3
ใช่ครับ
ก็คือมันจะไม่มีการลัดคิวจะไปอย่างนี้ทุกวัน
ไม่มีครับว่าจะวนอยู่แบบเนี้ยครับ
หมายเลขก็คือเนี่ยเราก็ต้อง วันหนึ่งได้3วันหนึ่งได้2วันหนึ่งได้3วันหนึ่งได้2อย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้ ขับมาได้กี่เดือนแล้วกี่วันแล้วอยู่นี่
วัน
มาอยู่เมืองกาญเนี่ย
ทุกวันนะพี่ไม่ได้หยุดเลย
ไม่กี่เดือนแล้ว
กี่เดือน อยู่นี่ประมาณ เกือบปีอะพี่
อยู่เมืองกาญเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ที่เอารถมาวิ่งอยู่เมืองกาญเนี่ยบ่อเนี่ย
เอาจากบ่อเนี้ยไปเนี่ยครับเพราะว่าบ่อที่พี่เคยไปถ่ายเมื่อก่อนนู้นม ไม่มีแล้ว
น้ำเต็มแล้ว
ครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วเอาดินหมดแล้วเขาก็เลยย้ายมานี่หมด
ใช่บางคนเขา ใช่ครับ บางคนเขาสู้น้ำไม่ไหวไงน้ำมันดัน
เออสูบน้ำออกไม่ไหว
ไม่ไหว ใช่ครับ
บ่อพี่ทองบ่อเสียทองอะไรก็หมดละ หรือว่ามีอยู่
บ่อพี่ทองยังมีอยู่ครับแต่บ่อที่เราไปซื้อบ่ออื่นมาหมดแล้ว
อ๋อยังมี บ่อใหญ่ๆนะ
หมดแล้วครับ
ที่มีอะไรนะซันวาดเยอะๆนะ
ใช่ใช่ครับ
หมดละ
บ่อนั้นมันมีแต่ทรายแล้วพี่ดินหมดแล้ว
หมดละ มาดูครับเส้นทาง 80-90 โล ดูเราวิ่ง นั่งสบายดีจังรถใหม่ เคยได้ขับรถเก่าสักทีไหม <laughs> ได้สัมผัสรถเก่าในปีสุดท้ายนี่คือกี่ปีแล้ว
อะไรครับ
ปีสุดท้ายที่ขับรถเก่าอ่ะตั้งแต่เคยได้ขับรถเก่าไหมหรือว่าคือขับแต่รถใหม่เลย
เคยบอกว่ารถเป็นรถเก่ามาก่อน รถเก่ามาก่อน
กี่ปีมาแล้วที่ขับรถเก่า
อุ้ย6 ปีแล้วอะ6-7 ปีแล้วอะ
จากนั้นมาก็มีแต่รถใหม่ตลอดเลย
ครับ
แล้วมาอยู่เท่าแก่นี้ก็ใหม่ทุกปี
ไม่ทุกปี
ปีหน้าใหม่อีก
ปีหน้าจะไม่ใหม่นะให้คนอื่นขึ้นแล้ว
<laughs> ก็คือ เท่าแก่เสี่ยสนนี่คือถ้ารถใหม่เนี่ยก็คือสนต้องขับก่อน สักปีหนึ่ง
ปีหน้า
นะครับ
น่าจะโดนสกัดดาวรุ่งนะพี่
นี่มีคนมาสกัดดาวรุ่งแล้ว <laughs> คันนี้ทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรารอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะถามว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับคลิปนี้มันนานแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม